สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ การพัฒนาระบบสารสนเทศการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยส่วนต่อประสานการประยุกต์ API ค่ะ ดิฉันนางสาวอัชราพรสิงห์ขัน
ผมนายสุภมิตรใจตรงครับ
ที่มาและความสำคัญของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตและพักผ่อนหย่อนใจ โดยแบ่งเวลาจากการท่องเที่ยวเพื่อทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ หรือการบำบัดรักษาฟื้นฟูสุขภาพ เช่นการรับคำปรึกษาแนะนำด้านสุขภาพ การออกกำลังกายอย่างถูกวิธี การนวด อบ ประคบ สมุนไพร การฝึกปฏิบัติสมาธิแบ่งออกได้2รูปแบบคือ การท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเชิงบำบัดรักษาสุขภาพค่ะ ปัญหาที่พบนะคะ ก็เนื่องด้วยแนวคิดการเดินทางการท่องเที่ยวในปัจจุบันจะคำนึงถึงความสะดวกสบายในการเดินทางนะคะ ต้องการข้อมูลแต่จะมีปัญหาคือการให้ความสำคัญกับการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเพียงมิติเดียว อาจจะไม่จูงใจมากพอให้นักท่องเที่ยวกลับมาให้ความสนใจ เพื่อเป็นการเพิ่มคุณค่าของการท่องเที่ยวจึงควรมีการเสนอการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ให้เป็นแนวทางในการสร้างทางเลือกใหม่ โดยการใช้ API ค่ะ
ครับวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเก็บรวบรวมและศึกษาข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ2ครับ เพื่อออกแบบและพัฒนาระบบสารสนเทศ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยส่วนต่อประสานประยุกต์ API นะครับ
ขอบเขตการดำเนินงาน ขอบเขตด้านเนื้อหา 1. ข้อมูลของเจ้าของร้าน เช่น ชื่อ เบอร์โทรศัพท์ 2. ข้อมูลของร้าน เช่น ชื่อร้าน พิกัดร้าน ภาพบรรยากาศร้าน รายการที่ให้บริการ ราคา ที่อยู่ร้าน และเบอร์โทรศัพท์ เป็นต้นค่ะ ขอบเขตด้านระบบงาน ผู้ใช้งานสารสนเทศมีกลุ่มผู้ใช้งาน 3 กลุ่ม 1. ผู้ใช้ทั่วไปสามารถดูข้อมูลของร้านและดูเส้นทางไปยังร้านได้ 2. ผู้ใช้ที่เป็นเจ้าของร้านค่ะ สามารถเพิ่มข้อมูล แก้ไขข้อมูล ลบข้อมูลค่ะ 3. ผู้ดูแลระบบ สามารถจัดการข้อมูล เพิ่มข้อมูล ลบข้อมูล และแก้ไขข้อมูลค่ะ ขอบเขตด้านเครื่องมือที่ใช้ก็จะมี PHP โปรแกรมสำหรับสร้างเว็บไซต์ค่ะ MySQL XML API ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ได้รับสารสนเทศค้นหาร้านสปาและนวดเพื่อสุขภาพ ในอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ 2. ผู้ใช้สามารถค้นหาตำแหน่งของร้านสปาและนวดเพื่อสุขภาพได้ค่ะ 3. สามารถทราบเส้นทางไปยังร้านที่ต้องการ 4. พัฒนาโปรแกรมได้ API ที่สามารถนำข้อมูลไปพัฒนาโปรแกรมอื่นได้ค่ะ
ชิ้นงานของพวกเราครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบในรูปภาพที่ผมเอาให้ดูนะครับ ซึ่งการทำงานของมันนะครับ ก็จะใส่ข้อมูลที่เก็บรวบรวมมานะครับ ก็จะเป็นเช่น ชื่อร้านเบอร์โทร ที่อยู่รายการราคาและติจูดลองติจูดนะครับ เพื่อ การนำทางที่แม่นยำนะครับ สำหรับคนที่อยากพัฒนาแอปพลิเคชันที่จะสามารถดึงข้อมูล API ในส่วนนี้นะครับ เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดเกี่ยวกับร้านสปาเพื่อ สุขภาพได้นะครับ ครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ